ในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่ง ชายวัยเกษียณชื่อลุงเสริมใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยความหวังว่า จะสร้างบ้านหลังใหญ่ไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน เขาทำงานมาตลอดชีวิต ไม่เคยเที่ยวไม่เคยใช้เงินฟุ่มเฟือย ทุกบาทที่เก็บไว้มีเป้าหมายเดียวคือ บ้านหลังสุดท้ายของชีวิต ถึงฉันจะตายไป ลูกหลานจะได้มีที่อยู่ดีๆ เขามักพูดเสมอ เขาเลือกวัสดุที่ดีที่สุด ออกแบบบ้านด้วยตัวเอง ปลูกต้นไม้ไว้รอบบ้าน หวังว่าสักวันจะได้นั่งจิบกาแฟยามเช้า ดูหลานวิ่งเล่นในสวน เขามองภาพบ้านเสร็จในหัวทุกวัน แต่สิ่งที่เขามองไม่เห็น คือ วันพรุ่งนี้ที่อาจไม่มีจริง1 เดือนก่อนบ้านเสร็จ ลุงเสริมล้มลงด้วยโรคหัวใจเฉียบพลัน เสียชีวิตในคืนนั้นเอง บ้านหลังใหม่ยังไม่ทันเปิดประตู กลายเป็นบ้านว่างเปล่าไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเจ้าของ ลูกหลานไม่ได้ย้ายมาอยู่ตามที่หวัง เพราะต่างคนก็มีชีวิตของตัวเอง บ้านหลังใหญ่ เงียบเหงา กลายเป็นเพียงอนุสรณ์ของความหวังที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งที่เราทุ่มเทบางครั้งไม่ได้อยู่เพื่อใช้มันเอง เพราะความตายไม่รอให้เราว่างก่อนค่อยมา วันนี้ต่างหาก คือบ้านหลังจริงของชีวิต จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าก่อนที่เจ้าของชีวิตจะจากไป ไซเบอร์ธรรมขอขอบคุณจากใจจริงสำหรับทุกท่านที่เปิดใจรับฟังธรรมะจากคลิปนี้ ขออนุโมทนากุศลเจตนาของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความคิดปรารถนาโดยชอบธรรม และขอให้ธรรมะที่ได้ฟังนี้ จุดประกายให้เกิดปัญญา เป็นแสงสว่างให้ท่านเดินต่อไปด้วยใจที่สงบและมั่นคง หากสิ่งที่ได้ฟังมีประโยชน์ ขอให้ท่านนำไปใช้ให้เกิดผลจริงในชีวิต จนก้าวข้ามทุกข์ เห็นทางแห่งนิพพาน ตามกำลังศรัทธาและสติปัญญาของแต่ละท่าน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีแสงแห่งธรรมอยู่ในใจเสมอ สวัสดีครับ